ตอน กล้องดูดวิญญาณ
セブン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 。
มันบุกโลกมนุษย์อย่างรวดเร็วเหมือนสายฟ้าฟาดกลางพายุ แม้แต่เรดาร์ประสิทธิภาพสูงของกองกำลังพิทักษ์โลก ยังไม่สามารถจับร่องรอยของมันได้เลย
<laughs> สนุกนะ
ใช่อากาศก็ดีนะ
อากาศสดชื่น
ฝนไม่ตก
โอ้ยขับดีๆหน่อยสิ
ถนนมันเป็นอย่างนี้เนาะ
อากาศดีจังเลยนะ
มาถ่ายรูปกันดีกว่านะ
ถ่ายเลยนะ
ที่ไหนดี
หาวิวสวยๆนะ
มานี่นี่
ฉันถ่ายคู่นะ
มาเลยมาเลย
เอาตรงนี้แล้วกัน
ฉันด้วยฉันด้วย
ชิดหน่อยชิดหน่อยชิดหน่อย
อย่างนั้นอย่างนั้น พร้อม มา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 เลยอะไรลูกเฮ้ย
เหตุการณ์ประหลาดน่าสะพรึงกลัวที่เกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวหนุ่มสาว ทำให้ผู้คนที่มีชีวิตอย่างสุขสงบต้องหวาดผวา
ยอดผู้เคราะห์ร้ายตอนนี้คือ26คนทั้งหมดเป็นหนุ่มสาวที่มีอนาคตไกล เรื่องนี้ต้องไม่ใช่อุบัติเหตุบนภูเขาธรรมดาธรรมดาแน่
สาเหตุคืออะไรครับหัวหน้าครับ
ๆก็ยังไม่รู้นะ ตำรวจเองก็พยายามหาสาเหตุทุกอย่างแม้แต่ฟ้าผ่า ก็ยังสรุปอะไรไม่ได้
อาจจะเป็นการฆาตกรรมก็ได้นะครับ
แต่ที่แน่ๆไม่มีร่องรอยการต่อสู้ใดๆบนศพเลยแม้แต่ยาพิษก็ไม่มี ถ้าเป็นฆาตกรรมคนร้ายก็ต้องฉลาดมาก
ตายเพราะช็อกหรือเปล่าครับ
ถ้าหากว่ารู้สาเหตุการตายแล้วก็ปริศนาทั้งหมดก็คงจะคลี่คลายเอง และที่เรารู้ตอนนี้ก็คือผู้เคราะห์ร้ายเป็นคนวัยรุ่นหนุ่มสาวเหมือนพวกคุณ พวกเราหน่วยพิทักษ์อุลตร้าจะต้องป้องกัน ไม่ให้เกิดเรื่องร้ายแรงแบบนี้ขึ้นมาอีก
ครับ
อามากิขอแผนที่หน่อย
ครับ
นี่คือภูเขาลูกที่ว่า แดน
ครับ
สงะ ครับ ไปสืบหาข้อมูลที่เกี่ยวกับภูเขาลูกนี้ ทั้งสภาพอากาศสภาพดินความถี่ของภูเขาไฟระเบิด กัมมันตภาพรังสี ทุกอย่างที่น่าจะเป็นเบาะแสนะ รีบไปได้แล้ว
จงเอาไปอะไร ท่าทางเครียดจังเลย
ไม่รู้สิ รู้สึกแปลกๆกันก็ไม่รู้ แดน รู้ไหมวันนี้ว่าอะไรอ่ะ
รู้สิ
วันนี้คือวันศุกร์ที่13ผมสังหรณ์ใจว่าจะต้องมีบางอย่างเกิดขึ้น
ลางสังหรณ์เหรอ
ใช่มันคือลางสังหรณ์
<laughs>
ฮะแดน แดน แดน เฮ้ แดนแดน แดน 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 หัวหน้า ผมเสียใจ มันเป็นความผิดของผมเอง โมโรบุชิแดน เธอเป็นความภูมิใจของเรา ตอนนี้เขาคงจะมองเราอยู่บนสวงสวรรค์แน่ๆ เราต้องไม่ทำให้เขาผิดหวัง เราจะต้องคลี่คลายคดีนี้ให้ได้ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ผมเข้าใจความรู้สึกของพวกคุณดี แต่ว่าเราจะจมอยู่ในความทุกข์ไม่ได้ ในตอนนี้คนที่ทำให้แดนเป็นแบบนี้ ยังคงลอยนวลอยู่ที่ไหนสักแห่งอย่างแน่นอน เราจะปล่อยไว้ไม่ได้ เพื่อให้วิญญาณของแดนสู่สุคติ พวกเราหน่วยพิทักษ์อุลตร้าจะต้องจัดการจับมันมาลงโทษ ให้จงได้เลย ครับ ดีมาก เราต้องไม่ทำให้แดนต้องผิดหวัง
ย่าย่า ย่าย่าย่า
วิ่ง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 
ย่า
ไอ้ทันเขาสิลูกโอ้โห
เฮ้ย
ใครมาแกลบให้เราวะเนี่ย
ย่าโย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 
หยุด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  หัวหน้าเรียกพวกเราเหรอครับ
เออ หยุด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 พวกนี้แหละครับ
ขอบคุณครับ มีใครเคยเห็นนี่บ้างไหมฮะ
เออ เคยเห็นไหม
ไม่เคยเห็นนะครับอ่ะดูดิ
ไม่เห็น เดี๋ยวก่อนนะ ของยูคิมูระนี่นะ
ยูคิมูระ
คือเขาทำงานอยู่กับพวกเราแต่หายไปไหนไม่รู้อาทิตย์กว่าแล้วนะครับ
คงจะสู้งานไม่ไหวนั่นแหละ ที่ได้เปิดก้นหนีไปแล้ว ผมเจอบ่อยครับแบบนี้เธอต้องหาคนใหม่ๆอยู่เรื่อย
คิริยาม่าพูด
หัวหน้า ตำรวจที่กุนมะแจ้งเข้ามาครับ ให้ช่วยไปสำรวจถ้ำที่บริเวณอิวามิโดยด่วนเลยครับผม
ตกลง เปิดครับ ขอบคุณมากนะครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ยินดีช่วยเหลือ เอาผู้กอง
คุณเรียกผมมาอย่างนั้นใช่ไหม
อ๋อครับผมเชิญทางนี้ครับ ได้ยินเสียงไหมครับ
ตอนแรกที่พวกเรามาสำรวจถ้ำนี่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วครับแต่ว่าตอนนี้เสียงมันกลายเป็นแบบนี้ไปซะแล้วล่ะครับ
ถ้าอย่างนั้นเข้าไปดูกันดีกว่า
ครับ
ครับ ระวังนะครับมืดมาก
อ้าวคุณ
นี่เป็นไรไปนะ
คุณตำรวจทำใจดีๆไว้
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยอันตราย
ไปเถอะ
อืม
ดูสิเอ้ายูคิมุระดิเฮ้ยยูคิมุระ
เฮ้ย ยูคิมุระเป็นไรไปอ่ะ
โอ้
ใช่จริงๆเหรอเนี่ยหัวหน้าครับเป็นยูคิมุระจริงๆครับเขาถูกมนุษย์ต่างดาวฆ่าแล้วก็สิงร่างแทน
ส่วนงานคุณเฝ้าถ้ำนี้ให้ดีนะ ผมกับฟุรุฮาชิจะกลับไปที่ฐานเพื่อตรวจสอบปืนกระบอกนี้ว่าเป็นอะไรกันแน่
ทุกคนออกไปข้างนอกก่อนนะ
ครับผม
ไป
หัวหน้าครับผมทราบแล้ว มันคือกล้องถ่ายรูป
กล้องเหรอ
ครับ มันเป็นกล้องที่ดูดชีวิตครับผม
ฮะ
ผมจะทดสอบให้ดู ลองดูนะครับ ตรงส่วนนี้ของกล้องถ่ายรูป จะเป็นอุปกรณ์ที่ปล่อยรังสีที่มนุษย์มองไม่เห็นออกมา แล้วดูดชีวิตของเหยื่อให้เข้าไปอยู่ในฟิล์มโดยที่เหยื่อไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนครับ
ถ้าอย่างนั้นเหยื่อไม่ได้ตาย
ตายครับในทางกายภาพแต่ว่าวิญญาณที่ถูกดูดไปอยู่ในฟิล์ม ยังมีชีวิตอยู่
ว่าไงนะ
ลองดูนี่ครับ
นั่นแดน แดนนี่นะฮะ แดน
เฮ้ยแดน แดน
แดน นี่หมายความว่ายังไงเนี่ย
อ๋อคืออย่างนี้นะครับ วิญญาณของแดนและเหยื่อคนอื่นๆถูกดูดออกจากร่าง ไปมีชีวิตอยู่บนแผ่นฟิล์มหรือที่เรียกว่าโลกสองมิตินะครับ
งั้นพวกเขายังไม่ตายนะสิ
ใช่ครับ แต่ว่า ผมไม่ทราบวิธีที่ทำให้วิญญาณที่อยู่ในฟิล์มกลับคืนร่างได้ มันเป็นโจทย์ที่ยากจริงๆครับ
อามากิ ได้โปรดช่วยแดนด้วยเถอะ ช่วยเขาด้วยเถอะ ฉันขอร้องละ
อืม
อย่ายิง อย่ายิงผม พวกเรามนุษย์ดาววายไม่เคยคิดจะทำลายโลก พวกเราขอแค่ชีวิตมนุษย์โลกสักนิดหน่อยเท่านั้นเอง ตอนนี้ดาวของเรามีแต่คนแก่ รอวันใกล้จะสูญพันธุ์เต็มที่ เราจึงต้องการวิญญาณของหนุ่มสาว
เราจะยอมได้ยังไงอ่ะ
พวกเรารู้ดีแต่ถึงยังไง ก็อยากให้มนุษย์โลกนึกถึงชีวิตของชาววายบ้าง
แล้วชีวิตของมนุษย์ไม่สำคัญหรือไงอ่ะ
ได้โปรดเข้าใจเราด้วยสำหรับพวกเราวิญญาณของหนุ่มสาวเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก คืนฟิล์มนั่นให้เราเถอะ
ฟิล์มเหรอ เสียใจ เราไม่เอาชีวิตคนมาต่อรองด้วยเด็ดขาดเลย
ได้โปรดคืนมาเถอะพรรคพวกของเรากำลังรออยู่ที่ดาวได้โปรดคืนมาเถอะ
ไม่มีทาง
ยังไงก็ไม่คืนงั้นเหรอ
ยังไงก็ไม่ได้
อย่า
ฮะ คุณอามากิครับ
มีอะไร
หายไปหนูมันหายไปแล้ว
อ๋อไหวนะ โอ้โห เป็นกล้องที่น่ากลัวจริงๆ
คิริยาม่าพูดมีอะไรเหรอหัวหน้าครับ ได้โปรดเอาฟิล์มนั่นกลับมาที่ท่านได้ด่วนเลยนะครับผมขอร้องล่ะ ขอหัวหน้ามาได้ด่วนนะครับ โซงะ เฮ้โซงะ
เกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย
หัวหน้า นี่ครับฟิล์ม
ฉันจะไม่ให้ใครเอาไปเด็ดขาดเลย ไม่ต้องห่วงนะ
โซงะ
เฮ้โซงะ
อยู่ที่ไหนนะโซงะ
หยุดเดี๋ยวนี้ ถ้าอยากได้ชีวิตผู้ชายคนนี้คืนเอาฟิล์มมาให้ฉัน นี่ฉันขอร้องดีๆแล้วนะ เอาฟิล์มให้ฉันเดี๋ยวนี้
ถ้าฉันส่งให้แล้วจะคืนโซงะมาให้จริงๆหรือเปล่าอ่ะฮะ
ฉันสัญญา
หัวหน้า
ให้เราได้โซงะคืนมาก่อนเถอะ
ฮะ
รีบไปเลยเดี๋ยวเข้า
ย่า
เอาโซงะฟื้นแล้วเหรอ หัวหน้าครับ คุณถูกมนุษย์ต่างดาวสะกดจิตเอาไว้อะบ้าที่สุดเลย เอาละกลับไปที่อุลตร้าฮอกไวกันดีกว่าครับ
รู้ตัวได้ว่าทำอะไรอยู่อ่ะ
เราทดลองกับหนูแล้วครับ
มนุษย์ต่างดาวขังวิญญาณมนุษย์เอาไว้ในโลกสองมิติ ตอนนี้เราทำสิ่งที่ตรงข้ามกัน เอาฟิล์มไปล้างเร็วเข้า
ครับ
ลงมือได้เลย
ครับ มันโดนแล้ว
ดีแล้วเราลงได้เลย
ครับ
นัดนี้เพื่อแดน นี่ระวัง ลบ
จ้ะ
เฮ้ย
นั่น
<laughs> ศัตรูตายแล้ว แต่แดนก็ไม่กลับมา แดน แดนนี่นะ แดนยังไม่ตาย นี่หน่อยเจ้าบ้านี่ ปล่อยให้เราคิดมากอยู่ได้แดน
หัวหน้า ขอโทษที่ทำให้เป็นห่วงนะครับ
ปลอดภัยก็ดีแล้ว
ครับ
รีมาพูด
หัวหน้าครับ คนที่ถูกขังอยู่ในฟิล์มได้รับการปลดปล่อยทั้งหมดแล้วครับ
งั้นเหรอคุณทำได้ดีมาก ขอบใจมากนะ
แดนพูดครับ ผมก็ต้องขอบคุณคุณด้วยเหมือนกัน คุณอาวากิ ผมไม่ได้เป็นคุณมากเลยครับขอบคุณครับ หัวหน้าครับ ฟื้นมาคราวนี้ผมจะรักชีวิตให้มากขึ้นครับ
ดีแล้ว ชีวิตเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดของมนุษย์ เรื่องอะไรจะปล่อยให้ต่างดาวมาเอาไปล่ะฮะจริงไหม <laughs>
ในจักรวาลที่กว้างใหญ่ไพศาลคงจะยังมีมนุษย์ต่างดาวที่ชราภาพ และกำลังค้นหาวิญญาณหนุ่มสาวที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาอยู่ ไม่แน่นะ พวกมันอาจจะกำลังพยายามบุกโลกเพื่อแย่งชิงวิญญาณหนุ่มสาวอีกก็ได้